เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำกุนเชียงใส่ไข่เค็ม ส่วนสูตรผสมก็ใช้ทำไปชิมไป เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะไม่กินเปรี้ยวอาจจะไม่กินหวาน เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ก่อนน้ำปลา อันนี้ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำตาล แต่นี่จะเป็นน้ำเชื่อมนะ ใส่ไปหน่อยเดียวก่อนเดี๋ยวชิมที่หลัง แล้วก็ใส่น้ำมะนาว อันนี้คั้นมาแล้ว แล้วก็คนก่อน ถ้าใช้น้ำตาลนี่คนกว่าจะละลาย ชิม ใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งคราวนี้ก็ใส่พริก ใส่ทีเดียวหมดเลย พริก หอมแดง หอมผักชี กุนเชียง ไข่เค็ม แล้วก็ค่อยๆคนคลุก เดี๋ยวไข่เค็มไข่แดงมันจะหลุดต้องค่อยๆเสร็จ เอาไปเป็นกับแกล้มได้เลย อร่อยชัวร์ เพราะรสชาติทำไปชิมไปมันจะตามใจเรา บางทีถ้าสมมติว่าทำตามสูตรที่เขาให้มานู่นครึ่งช้อนนี่ครึ่งช้อนบางทีมันจะไม่อร่อยเพราะบางคนเขาก็ไม่กินเค็มไม่กินเปรี้ยว ไม่กินหวานไม่กินน้ำตาลอย่างเงี้ย